สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจนะครับ เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นวงแหวนสกินฮีโร่ meta นั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ คูปองเท่านั้นนะครับผมลุ้นรับสกินมากมายเลยก็ไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้เลยนะครับผมในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับใช้ห้าคัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองสุ่มห้าครั้งใช้ยี่สิบห้าคัมภีร์ขั้นสูงนะครับกิจกรรมนี้นะครับขนเอาสกินมาทั้งหมดหกสกินด้วยกันนะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นกันเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผมสกินแรกเป็นสกินผึ้งของเอเลนดอร์นะครับเป็นสกินระดับ limited สีส้มนะครับสกินนี้ ต่อไปสกินที่สองเป็นสกินของอ้อยนะครับผมเป็น limited สีส้มเหมือนกันนะครับ
ไม่ให้เหลือซากเลย
สกินที่สามเป็นสกินของแวนนะครับผม limited สีส้มนะครับ <coughs> สกินที่สี่เป็นสกินของไวโอเลตนะครับผม ก็ limited สีส้มเหมือนกันเลยคิดว่าเซตนี้น่าจะเป็น limited สีส้มทั้งหมดนะครับผมต่อไปเป็นสกินของลิงนะครับผมเป็นสกิน biker นะครับ และสกินสุดท้ายนะครับเป็นสกินของลิเลน่านะครับผมเป็นสกินนี้นะครับ โอเคครับผมก็กิจกรรมนี้นะครับผมเราจะมีโอกาสได้รับสกินทั้งหกสกินนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้รับเป็นโล่สุดแกร่งนะครับผมตั้งแต่หนึ่งชิ้นจนถึงยี่สิบชิ้นเลยนะครับก็สำหรับโล่นะครับเราเอาไปแลกสกินได้กดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับมันก็จะมีให้เราแลกเนาะก็อย่างเช่นสกินของอ้อยสกินของแวนไวโอเลตแล้วก็วูคองใช้อยู่ที่ยี่สิบสามโล่นะครับผมส่วนลิเลียนาใช้อยู่ที่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมเล็งสกินของลิเลียนาไว้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นสกินที่ค่อนข้างสวยพอสมควรสกินนี้นะครับ อ่ากิจกรรมนี้นะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นกันเดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับวงแหวนสกิน meta นะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับผมในการเล่นแต่ละครั้งอยู่ที่ สามสิบ คูปองหรือว่า ห้า คัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองนะครับผมโอกาสได้รับสกินถาวรแทบจะไม่มีเลยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนโล่นะครับมีโอกาสสูงถึง เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยส่วนอีโมจิหรือว่าเอฟเฟกต์อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดศู สองสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการสุ่มจนกว่าโล่เราจะถึง สิบเจ็ด ชิ้นเพื่อเอาไปแลกเป็นสกินของลิเลียนานะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก คัมภีร์ขั้นสูงนะครับมาลุ้นกันว่าเราจะใช้ไปทั้งหมดกี่คัมภีร์ขั้นสูงนะครับผม โอเคผมก็ไม่รอช้าผมก็ทำการสุ่มเลยนะครับผมจะสุ่มครั้งแรกโดยสุ่มแบบ ห้า ครั้งรวดโดยใช้ ยี่สิบห้า คัมภีร์ขั้นสูงนะครับมาลุ้นกันว่าเราจะได้โล่กี่ชิ้นนะครับผม ห้าครั้งครั้งที่หนึ่งได้โล่มาสี่ชิ้นนะครับผมอ่าก็แล้วก็จะออกเป็นของของเกลือก็อย่างเช่นพวกเอฟเฟกต์วิ่งอย่างนี้นะครับผมอ่าต่อไปสุ่มห้าครั้งครั้งที่สองนะครับผมมาลุ้นกันว่าจะ ออกกี่ชิ้นนะครับ ครั้งที่สองรอบนี้ก็ออกทั้งหมดห้าชิ้นนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมตอนนี้ผมสุ่มไปทั้งหมดสิบครั้งนะครับผมหรือว่ายี่สิบห้าอ่าหรือว่าห้าสิบคัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองก็ได้มาได้โล่มาเก้าชิ้นนะครับผมต่อไปเดี๋ยวลองสุ่มทีละครั้งดูบ้างเผื่อมันจะออกง่ายกว่านะครับผมสุ่มหนึ่งครั้งนะครับผมครั้งที่หนึ่งนะครับ อ่านี่ก็ได้โล่มานะครับผมต่อไปสุ่มครั้งที่สองนะครับผม อ่าได้ได้เป็นเอฟเฟกต์นะครับผม ต่อไปสุ่มครั้งที่สามนะครับ อ่าได้โล่มาอีกหนึ่งต่อไปครั้งที่สี่นะครับผม ก็ได้เป็นเอฟเฟกต์นะครับผมสลับกันไป สุ่มครั้งที่ห้านะครับ อ่าได้มาอีกหนึ่งโล่นะครับผมก็ตอนนี้สุ่มไปทั้งหมดอ่าสิบห้าครั้งแล้วนะครับผมได้มาสิบสองโล่นะครับขาดอีกแค่ห้าชิ้นเท่านั้นนะครับผมกับคัมภีร์ที่เราเหลืออยู่เจ็ดสิบเอ็ดคัมภีร์เนาะ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มทีละครั้งอีกนะครับผมมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมครั้งที่หกนะครับ ได้มาอีกหนึ่งนะครับผมครั้งที่เจ็ดนะครับผม โอ้โหได้เกลือนะครับครั้งที่แปดนะครับ อ่าต่อไปครั้งที่เก้านะครับผม อ่าได้มาอีกหนึ่งเนาะแล้วก็ครั้งที่สิบนะครับ ได้มาสองนะครับผมอ่าครบพอดีนะครับผมก็เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยเนาะผมสุ่มหนึ่งครั้งไปทั้งหมดสิบครั้งด้วยกันก็คืออยู่ที่ห้าสิบคัมภีร์ขั้นสูงนะครับผมแล้วก็สุ่มห้าครั้งอีกสองรอบนะครับก็อีกห้าสิบคัมภีร์ขั้นสูงนะครับผมก็ใช้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยคัมภีร์ขั้นสูงได้มาสิบเจ็ดโล่นะครับผมก็ได้สกินของลิเลียนามานะครับผมก็แลกเลยนะครับผมสกินนี้ อ่าก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเป็นสกินที่ ไม่ค่อยมาบ่อยนะครับสกินนี้เพราะว่ามันได้มาจาก Valor Pass ซึ่งเป็นซีซั่นที่นานมากๆแล้วนะครับผม อ่ะประมาณนี้ละกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับกิจกรรมวงแหวนสกินฮีโร่ meta นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์ด้วยนะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่านะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ